สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมเนท ADISORN และในที่สุดเกมขับหุ่นที่มันที่สุดที่ผมเคยเล่นมานั้นก็ได้เปิด Open Beta อีกรอบหนึ่งแล้ว ผมอยากชวนทุกๆคนเข้ามาเล่น แล้วก็ลองสัมผัสเกมนี้มาก นั่นก็คือเกม Mecha BREAK ยังไงล่ะ พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมก่อน ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปดูgameplay สุดมันของผมกัน ไปกัน
Falcon, game on!
มา
Entering combat zone. Optical camo drone will soon go off. Fire control system. Objective: dismantle Corite extractors.
ด่านอะไร หรือถอนเครื่องขุด เอาก่อนเลย เอาก่อนเลย เอาก่อนเลยศัตรูมาแล้ว โอ้โหโว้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 
Fire from multiple sides.
โอ้โห ได้ assist
Insufficient ammo. Corite extractor deploys in ten
มันมันนวลเนี่ยนวลเนี่ยนวลเนี่ยยิงก่อนยิงก่อน โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Insufficient ammo.
กระสุนปืนเต็มไปหมด
Corite extractor deployed.
บิดทรายไปกิน โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ย
Fluid armor offline.
ถอยก่อน ถอยก่อน สายซุ่มยิง เอาก่อน เอาก่อนเลย เอาก่อนเลย สายซุ่มยิง เอาบิดทรายไปก่อน โอ้ก็ถอย ถอยก่อน ถอยก่อน ถอยก่อน
Unavailable now.
มีหนึ่งตัวอยู่ในไซต์
Target acquired.
โอ้โห จะตายแล้ว
Unavailable now. Corite extractor dismantled by enemy.
โอ้โห โอ้โห
Unavailable now. Unavailable now.
ทีมเรามียานหมอหรือเปล่า
Corite extractor deploys in ten seconds.
ผมจะตาย แล้วเครื่องจะตกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องการที่อยู่ด่วน โอ้โห จะตก เครื่องจะตกของจริง
Corite extractor deployed.
พลังงานหมด
Insufficient engine out.
ชิบหาย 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 พลังงานหมดแล้ว
Fire from front.
ผมอยากรู้ว่าทีมผมมีฮิวหรือเปล่า หมอหมอต้องสู้จนตัวตายแล้วว่ะ ผมเพิ่งเล่นนะ ผมไม่รู้ด้วยว่า
Energy low.
หุ่นยนต์ตัวไหนเป็นหุ่นยนต์หมอ
Unavailable now. Corite extractor deploys in ten seconds.
ยิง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 จะตายแล้วจะตายแล้ว
Enemy down.
สวย จะตายแล้วไงได้อยู่
Unavailable. Corite extractor deployed.
เอาบิดทรายไปกิน
Corite extractor dismantled by enemy.
บิดทรายขอคิว โอ้โห ไม่ได้
Insufficient ammo.
Assist.
สวย
Corite extractor dismantled.
ได้ assist เฉย แต่เราจะตายแล้วนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
Energy low.
ขอจอด reboot พลังงานก่อน หลอดสีฟ้าฝั่งขวานั่นคือพลังงานที่เราเร่งความเร็วได้นะ
Fire from left.
โอ้โหกอจะแตก โอ้โห
Fluid armor offline.
โอ้แตกจนได้ อุตส่าห์เหลือเลือดไว้นิดนึง
Initiating ejection sequence.
ดีตัวดีตัวดีตัว
Corite extractor dismantled.
โอ้โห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 กระสุน โอ้กระสุนมาเป็นฝูง
Enemy down. Ready for deployment.
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
Entering combat zone.
กลับเข้าสู่สนามรบแล้วเพื่อนเราอยู่ไหนหมดเนี่ย
Corite extractor deploys in ten seconds.
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย ไล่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 เราไล่
Unavailable now. Corite, ex Corite extractor deployed.
ต้องต้องได้แล้วแหละตัวนี้
Insufficient ammo.
อุ้ย ก็มีหมอ
Corite extractor deployed.
โอ้โหถอยก่อนเลยเขามีหมอ เขามีหุ่นยนต์สายฮิว
Unavailable. Insufficient ammo. Unavailable now.
โอ้โหบินกันสูงจังเลยเว้ย
Insufficient ammo.
เกมมันค่อนข้างจะรวดเร็วและป่าโดนนิดหน่อยนะใครที่เป็น motion เขาเรียกว่า motion อะไร motion sickness ไหมลำบากหน่อย แต่ถ้าคนที่เล่นแล้วไม่เป็นอะไรเนี่ยมันเลยนะ หลบหลบแล้วก็ยิง
Corite extractor dismantled by enemy. Warning.
โอ้โหพลังงานจะหมดโอ้โอ้โหโอ้โหโดนสอย
Warning.
โอ้โหโอ้โหหลบก่อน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 
Warning. You are leaving the
ถอยก่อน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 
Energy low. Unavailable now.
ฝั่งนู้นมีหมอผมเห็นเขาฮิวแต่ว่าฝั่งผม
Insufficient engine output.
หมอคือตัวไหนวะมีหมอหรือเปล่าทีมเรา ซ่อมแซมศูนย์ซ่อมแซมโอ้
Corite extractor dismantled by enemy.
ซ่อมแซมห้าหมื่น
Insufficient ammo.
ตัวไหนคือหมอเอ่ยใครรู้ช่วยคอมเมนต์ด้วยผม เพิ่งเล่นไม่กี่ตัวเอง
Unavailable now.
โอ้ยนี่ไง คนที่ คนที่ชื่อคูลินเป็นหมอนะเป็นหุ่นยนต์หมอ
Ammo.
เขาอยู่ให้ผมแล้วนิดหน่อยก็ยังดี
Corite extractor deployed in ten seconds.
เราจะจำ ชื่อไว้นะเผื่อ เราเป็นอะไรอีกเราจะได้บินไปหาได้ใกล้ๆโอ้โห
Fire from front. Into Corite extractor deployed.
Unavailable now. Warning.
โอ้โห โดนขึ้นรบกวน
Warning.
ออกจากตรงนี้ก่อน
Corite extractor deploys in ten seconds. Corite extractor dismantled by enemy. Corite extractor deployed.
เอาดิ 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 โอ้โห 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 เจ็บเหมือนกัน
Energy low.
ต้องได้แล้ว เอาระเบิดไป สวย
Enemy down.
ไปเลย ไหน ไหน หมอ หมอเราอยู่ไหน
Insufficient engine output.
โอ้ พลังงานหมด ผมหาหมอไม่เจอ
Insufficient ammo. Insufficient engine output. Insufficient ammo.
กำลังเชื่อมต่อคืออะไร หมอตายเหรอ
Insufficient engine output.
เดี๋ยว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  ขอรีพลังงานใหม่ก่อน โอเค ไปได้
Unavailable now.
เอาดิ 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 เอาดิ
Corite extractor dismantled by
โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห ลูกศรขนาดนี้ โอ้โห มันยิงลูกศรออกมาเป็นพลุเลยเมื่อกี้
Corite extractor deployed.
ดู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  โอ้โห โอ้โห มีทั้งเกตลิง แล้วก็ปล่อย missile ออกมาเป็นพลุเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Enemy down. Ready for deployment.
ถึงตัวมันใหญ่นะ แต่ว่ามันไม่ใช่ ยิง
Entering combat zone.
ให้ มันเครื่องยังไงวะ เครื่องมันพังได้ง่ายๆนะ มีทั้งโล่
Optical cannon
มีทั้งเลือด
will soon go off. Fire controls. Corite extractor dismantled by enemy. Unavailable now.
ปล่อยหมด ปล่อยหมด มีอะไรใส่หมด
Insufficient ammo. Large Corite extractor deploys in ten seconds.
โอ้โห ดูอย่างถึกเลย
Weapon not ready. Large Corite extractor deployed.
โอ้โห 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 ผมไม่เล่นแล้วกับไอ้ ไอ้พี่อ้วนบิ๊กบึ้มนี่
Initiating ejection sequence.
ยิงอย่างแรง เราต้อง
Defeat.
ไปหา กำลังจะบอกเลยว่าเราต้องไปหา พวกที่บางๆยิง ไม่ทัน ไม่ทัน ยังไม่ทันมันเลย ไปว้าไปเกมต่อไปเลยละกัน
M V P.
หุ่นมาแล้ว
Ejecting Calixium particles. Pilot sync rate stable.
เอาใหม่เอาใหม่ ตาเดียวยังไม่ทันมัน
Initiated.
มาเรา มาเริ่มตาที่สองกันดีกว่า
Escort reactor core and upgrade Bunker City's power facilities. Activating the consoles along the way can speed up the transport vehicle.
คุ้มกันยาน พาหนะขนส่ง ฝ่ายแล้วค่อยปลอดภัย
Saint Dinos have also set their sights on this operation. Be sure to complete the escort before them.
พร้อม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 ออกตัว ไปได้
Game on!
Game on
Shield activated. Objective: capture consoles and guide payload to destination.
โอ้โห
Assist!
โอ้โห
Shield activated. Console A activates in twenty seconds.
โอ้ยแล้วทำไมมันขยับอะไรไม่ได้เลยวะ
Assist! Unavailable now.
ฟัน ฟัน ฟันแม่งเลย
Subtask: capture console A before the end.
ฟันฟัน
Assist! Shield activated. Shield deactivated.
เล่นสายระยะประชิดน่าจะมันกว่านะตัวนี้
Signal console. Signal console out of range.
ฟัน
Shield activated.
ฟัน ฟัน จ้วง จ้วง จ้วง
Enemy down.
เตก
Weapon not ready.
โอ้โห โอ้โห
Activating signal console.
ปกติเล่นแต่สายบินยิงบนฟ้าไง ผมมาเล่นสายเดินพื้นแล้วรู้สึกว่างงๆนิดหน่อย
Signal console activated. The payload is swiftly advancing.
ไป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 ตามไปป้องกัน โอ้ทำไมปิงสี่ร้อยเลยเนี่ย นี่เล่นเซิร์ฟไหนเนี่ย อยู่ๆปิงก็สูงเฉย โอ้โห ปิง ปิง ปิง
Assist! Unavailable now.
อืม เข้าไปจ้วง เทง แล้วก็เทง
Enemy down. Shield activated. Shield deactivated.
โอ้โห ปิง เอ้ยทำไมมันถึงปิงวะ
Shield deactivated. Shield deactivated. Console B
โอ้ย อย่า บอกนะคนเล่นเยอะเกินจนเซิร์ฟปิงเลย
advancing unavailable now. Advancing payload. Assist unavailable now. Assist.
อะไรวะเนี่ย ตาที่แล้วยังเล่นดีๆเลย
Subtask. Energy low. Assist. Insufficient engine output.
โอ้โหปิง ปิงอย่างเยอะ
Shield deactivated. Activating signal console. Signal console out of range.
โอ้โหโคตรหน่วง
Unavailable now. Signal console activated. The payload is swiftly advancing. Advancing payload. Unavailable now.
ฟัน ฟัน
Shield. Assist. Shield deactivated. Advancing payload. Assist. Fluid armor reactivated. Shield deactivated. Shield activated. Shield deactivated. Enemy down.
โอ้โห
Console C activates in twenty seconds.
โคตรปิงเลย
Shield deactivated. F assist. Shield deactivate. Subtask. Capture console C before the enemy. Enemy down.
ตายตาย ตาย ตาย
Activating signal console. Signal console out of range. Energy low. Energy low. Assist. Assist. Shield deactivated. Assist. Signal console activated. The payload is swiftly advancing.
Unavailable now. Assist!
Engage the marked target.
Energy low. Assist!
Blow this thing up!
Fluid armor reactivated. Energy low. Assist!
Engage the marked target.
เออ
Enemy down. Fluid armor offline.
Engage the marked target.
Assist! Fluid armor reactivated.
เอาเป็นว่าต่อให้ปิงเกมนี้ปิงแต่ก็จะตัดไปลงแล้วกัน
Insufficient energy out.
ต่อถึงจะปิงก็เถอะแต่ว่าเล่นโคตรมัน
Victory!
หุ่นตัวเริ่มต้นสายระยะประชิดไปลองเล่นดูได้ ให้มันขึ้นกรอบสามเหลี่ยมรอบศัตรูแล้วก็คลิกซ้ายพุ่งเข้าไปฟันเลยนี่นี่
Signal console out of range.
นี่สงสัยเป็นที่คนเข้าเล่นพร้อมกันเยอะเกินแน่ๆอยู่ๆเซิร์ฟก็
Enemy down.
ping สังหารไปห้าช่วยเหลือสิบ เจ็ดเลยนะ
Enemy down.
จังหวะ ping คลิกซ้ายรัวๆ
M V P.
Under Aquila's watch, everyone's equal.
เอาละครับเป็นไงบ้างเอ่ยกับเกม Mecha BREAK ที่ว่าตอนนี้กำลังเปิด Open Beta อยู่ ใครที่อยากจะไปลองก็สามารถเข้าไปลองได้ที่ Steam ได้เลยนะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปแล้วเจอกัน ถ้าใครอยากให้มีคลิปเกมนี้หุ่นตัวอื่นๆหรือว่าคลิปต่อไปอีก ขอให้คอมเมนต์บอกมาได้เลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ไปละเจอกัน บายบาย